พระวาจาประจำวันอังคารที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด บทอ่านจากหนังสือประกาศกอิสยาห์ พระเจ้าของท่านทั้งหลายตรัสว่า จงปลอบโยน จงปลอบโยนประชากรของเราเถิด จงพูดกับกรุงเยรูซาเล็มให้ประทับใจ จงร้องบอกเมืองนั้นว่า เวลาการเป็นทาสสิ้นสุดแล้ว ความผิดของเมืองนั้นได้รับการอภัย เมืองนั้นได้รับโทษจากพระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นสองเท่าแล้ว เพราะบาปทั้งหมดของตน เสียงหนึ่งร้องว่า จงเตรียมทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าในถิ่นทุรกันดาร จงเปิดทางตรงในทุ่งเวิ้งว้าง สำหรับพระเจ้าของเราเถิด จงถมหุบเขาทุกแห่งให้เต็ม จงปรับภูเขาและเนินเขาทุกแห่งให้เรียบ ที่ขรุขระจะราบเสมอกัน ที่สูงสูงต่ำต่ำจะราบเรียบ แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงสำแดงพระสิริรุ่งโรจน์ให้ปรากฏ มนุษย์ทุกคนจะได้เห็นทั่วกัน เพราะพระโอษฐ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสไว้ดังนี้ เสียงหนึ่งกล่าวว่า จงร้องสิ ข้าพเจ้าตอบว่า ข้าพเจ้าจะต้องร้องว่าอย่างไร เสียงนั้นกล่าวว่า มนุษย์ทุกคนเป็นเหมือนต้นหญ้า ความรุ่งเรืองทั้งหมดของเขาเป็นเหมือนดอกไม้ในทุ่ง เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบันดาลให้ลมพัดผ่าน หญ้าก็จะเหี่ยวแห้ง ดอกไม้ก็จะร่วงโรย แน่ทีเดียว ประชากรเป็นเสมือนต้นหญ้า หญ้าเหี่ยวแห้ง ดอกไม้ร่วงโรย แต่พระวาจาของพระเจ้าของเราคงอยู่ตลอดไป ท่านผู้นำข่าวดีมายังซิโยนเอ๋ย จงขึ้นไปบนภูเขาสูงเถิด ท่านผู้นำข่าวดีมาให้กรุงเยรูซาเล็มเอ๋ย จงร้องตะโกนให้สุดเสียงเถิด จงร้องตะโกน อย่ากลัวเลย จงประกาศแก่เมืองต่างๆ แห่งแคว้นยูดาห์ว่า พระเจ้าของท่านทรงอยู่ที่นี่ ดูซิ องค์พระผู้เป็นเจ้า เสด็จมาด้วยพระอานุภาพ พระกรของพระองค์ ทรงอำนาจปกครอง ดูซิ รางวัลชัยชนะอยู่กับพระองค์ ประชากรที่ทรงกอบกู้ เดินนำหน้าพระองค์ พระองค์ทรงเลี้ยงดูฝูงแกะของพระองค์ เช่นคนเลี้ยงแกะ ทรงรวบรวมลูกแกะไว้ในอ้อมพระกร ทรงอุ้มไว้แนบพระอุระ และทรงนำแม่แกะอย่างทนุถนอม พระวรสารบุญมัทธิว เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า ท่านทั้งหลายคิดอย่างไร ถ้าชายคนหนึ่งมีแกะอยู่ร้อยตัว แล้วแกะตัวหนึ่งบังเอิญหลงทาง เขาจะไม่ปล่อยแกะเก้าสิบเก้าตัวไว้บนภูเขา เพื่อค้นหาแกะตัวที่หลงไปหรือ เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ถ้าเขาหาแกะตัวนั้นพบแล้ว เขาจะรู้สึกยินดีที่พบมัน มากกว่ายินดีในแกะเก้าสิบเก้าตัวที่ไม่ได้พลัดหลง พระบิดาของท่าน ผู้สถิตในสวรรค์ก็เช่นเดียวกัน ไม่ทรงปรารถนาให้คนธรรมดาธรรมดาเหล่านี้ แม้เพียงผู้เดียวต้องพินาศไป ข้อคิด พระเจ้าไม่ได้ทรงตีคุณค่าของมนุษย์ตามมาตรฐานความรู้หรือความสามารถของเขา พระองค์ไม่ได้ทรงใช้มาตรฐานความร่ำรวยหรือความสำเร็จในชีวิตการงานมาวัดว่าใครสมควรเป็นประชากรของพระองค์ สำหรับพระองค์ ค่าของคนอยู่ที่ความเป็นมนุษย์ของเขาคนนั้น มนุษย์ที่ถูกสร้างตามภาพลักษณ์ของพระองค์ มาตรฐานที่พระองค์ทรงใช้วัดค่าของคน คือชีวิตพระบุตรของพระองค์เอง ทั้งนี้พระมนุษย์ทุกคนได้รับการไถ่กู้ มิใช่ด้วยสิ่งของที่สูญสลายไปได้ หรือทรัพย์สินเงินทอง แต่ด้วยพระโลหิตของพระคริสตเจ้า ซึ่งประเมินค่ามิได้ ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบเอ็ด